โชคดีเด้อเจ้าแฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกันหลายๆในวันที่เจ้าแต่งดอง เหมาะสมกันคัก ไทยบ้านพากันสายองอายเหตุได้แค่จอบซอง น้องนั้นบ่ได้ เชิญลืมโลดเด้อเจ้าฮักเฮาที่เคยพลัำพลอดหอยหักที่เคยได้ กอดมื้อนี้อายกอดบ่ถึง เสียงจากเฮือนงานเขาว่าหอมแก้มกันเบิ่งสดเหล่าเบิดจนกายเคิง เจ็บถึงหัวใจบักอาย มีแห้งเด้อเจ้า ไปเป็นเมียเขามือนี้ มือสั่นวันดีเขาสิเอาเศร้าลงลุม เฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องให้ฟุ่มไฟ เมาจุ่มเตียงนอนและหมอนนุ่มๆเอาให้คุ้มโลดเด้อเจ้าบ่าวโชคดีเด้อเจ้า แฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกัน หลายๆให้สมที่น้องเลือกเขา สู้เขาบ่ได้ ยังบ่เจ็บปานใดนงเยาแต่ที่อายเจ็บหลายพันเท่า คือเจ้าบอกแค่หักอาย มีแห้งเด้อเจ้า ไปเป็นเมียเขามือนี้ มือสั่นวันดีเขาสิเอาเศร้าลงลุม เฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องให้ฟุ่มไฟ เมาจุ่มเตียงนอนและหมอนนุ่มๆเอาให้คุ้มโลดเด้อเจ้าบ่าวโชคดีเด้อเจ้า แฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกัน หลายๆให้สมที่น้องเลือกเขา สู้เขาบ่ได้ ยังบ่เจ็บปานใดนงเยาแต่ที่อายเจ็บหลายพันเท่า คือเจ้าบอกแค่หักอาย
เป็นไงโอเคไหมพี่ ได้อยู่ครับได้อยู่นะโอเคไหมคุณพี่
เมาแน่นอนครับ
แน่นอน
เย็นนี้เมาแน่นอนครับ
โอเคงั้นตามนี้แล้วกันขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ สรุปจบที่ชุดนี้นะครับก็จะมีกลาง12นะครับแล้วก็เบส15 power 3 channel นะครับ1ตัวแล้วก็จะเป็นปลีสายแล้วก็ไมค์นะครับ ขอบคุณพี่ทั้งสองด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นะขอบคุณด้วยนะครับ ครับเจ๊ อะไร นะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์แล้วก็กราบสวัสดีพี่กวีด้วยนะครับก็วันนี้ฮะจะส่งกันถึงที่อยุธยาแค่ปากซอยใกล้นิดเดียว <laughs> ชั่วโมงนิดๆมาถึงเลยเล่นกันแบบสุดๆนะครับสั่งด่วนๆส่งด่วนๆเลยนะครับพ่อค้าใจร้อนก็จะเป็นตู้ออเดอร์ผม18 นิ้ว คุยกันไว้15แต่เราจัดเป็น18 นิ้วให้เลยแล้วก็เป็นดอกนะครับ1,000 วัตต์ นะครับ1,000 วัตต์แล้วก็ 1,500 วัตต์ max นะครับเป็นดอกคันนี้แล้วก็ส่วนเสียงกลาง15 นิ้วเป็นของ NPE นะครับมี network มีอะไรให้ด้วยพร้อมเลยนะครับเสียงก็จะออกคมชัดใสเพราะๆนะครับกลางกว้าง นะครับก็ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับพร้อมสาย6เส้นเป็นไงพี่
ดีครับเชื่อมั่น
งานสวยไหม
สวยสวยมาก
ส่งถึงมือนะครับ ขอบคุณอาเจด้วยนะเจเอากล้องนิดนึงเดี๋ยวเจกดไลค์ใน YouTube ให้ด้วย นะครับก็เป็นเอาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กินน้ำ
ขอบ <laughs>